สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูพระชุด3องค์ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ รุ่นทรัพย์รุ่งโรจน์ปี 2534 ก็จะมีพิมพ์ สมเด็จแหวกม่าน ปิดตาปลดหนี้ หลังยันนะ พระผงลูกเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนื้อมวลสารหลักก็จะมี พระผง เก่าๆที่หลวงปู่โต๊ะได้ปลุกเสกไว้นะครับ ได้นำมาผสม อยู่ในพระรุ่นนี้ด้วย แล้วก็จะมี มวลสาร พระ อังคารธาตุหลวงปู่โต๊ะ ผสมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูองค์พระกันเลยครับ นะครับ หน้ากล่องก็จะเขียนว่ารุ่นทรัพย์รุ่งโรจน์ ปี 2534 วัดประดู่ฉิมพีกทมนะครับ ดูพิมพ์แรกกันเลยครับ พิมพ์แรกก็จะเป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับ ก็จะมีซุ้มนะครับ แล้วก็มี ม่านนะครับ สมเด็จจะอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีก็จะมีขอบปิ้นด้วยนะครับ ขอบปิ้นด้านหลัง เล็กน้อยนะครับ ก็จะมองเห็นเม็ดมวลสารนะครับ เป็นพระรุ่นเก่าๆที่หลวงปู่โต๊ะท่านได้ปลุกเสกนะครับ แล้วก็จะมีผงอัฐิของหลวงปู่โต๊ะด้วย ด้านข้างนะครับ ด้านล่างก็จะฝังตะกรุดนะครับ ฝังตะกรุดที่หลวงปู่โต๊ะท่านได้ปลุกเสกไว้นะครับได้นำมา ฝังใส่พระรุ่นนี้ด้วยนะครับ องค์ถัดไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับพระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะ ก็จะฝังตะกรุดนะครับ2ดอก ด้านหลัง ก็จะมีขอบปิ้นเล็กน้อยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะวัดประดู่ฉิมพี ด้านข้างนะครับ พระชุดนี้ก็ พิธีปลุกเสก ดีนะครับพิธีใหญ่ พระเจจิมากมายร่วมปลุกเสกนะครับ พิมพ์ที่3ก็จะเป็นพิมพ์รูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็จะมียันนะตรงนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะ จะมีคีบปิ้นออกมาด้านหน้าด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีคีบปิ้นเหมือนกันออกมาเยอะนะครับด้านหลัง วัดประดู่ฉิมพี ทุกองค์นะครับจะมองเห็นเนื้อมวลสารเยอะเลยนะครับ ด้านข้าง ด้านล่างก็จะฝังตะกรุดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ องค์นี้จะฝังตะกรุด1ดอก เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในการจัดสร้างกันเลยครับ
พระผงอัฐิหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี รุ่นทรัพย์รุ่งโรจน์ ทูลเกล้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รุ่นนี้ไม่ทันหลวงปู่โต๊ะ ทางวัดประดู่ฉิมพลีได้จัดสร้างเมื่อ พ.ศ. 2534 ทูลเกล้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้วัดประดู่ฉิมพลีจำหน่ายร่วมมูลนิธิสายใจไทย ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2535 โดยพระคณาจารย์ดังนี้ ซึ่งล้วนแต่เป็นพระเกจิชื่อดังทั้งสิ้น 1. สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช 2. สมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยว 3. หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง 4. หลวงพ่อเปิ่นวัดบางคละ 5. หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ 6. หลวงพ่อเล็กวัดหนองดินแดง 7. หลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไทร 8. หลวงพ่อสิริวัดตาล 9. หลวงพ่อสอนวัดศาลเจ้า 10. หลวงตาจันวัดป่าชัยรังสี 11 หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย 12 หลวงพ่อดีวัดพระรูป 13 หลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง 14 พระครูวิโรจน์กิตติคุณ วัดประดู่ฉิมพลี 15 หลวงพ่ออุตตมะวังวิเวการาม 16 หลวงปู่เมี้ยนวัดโพกบเจ้า และได้มีเรื่องเล่าขานกันว่าขณะพิธีปลุกเสกหลวงพ่ออุตตมะ ได้นิมิตเห็นหลวงปู่โต๊ะมาร่วมปลุกเสกด้วยนะคะ